ตอนที่ผมเป็นลูกจ้างที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ผมทำงานได้สี่ปี ปีที่สี่รู้สึกว่าอิ่มตัวนะครับ อยากจะลาออก เบื่อไม่อยากจะทำงานนะครับ เลยตัดสินใจมาทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองในหมู่บ้าน แล้วรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นตลอดเวลาครับ เพราะว่าเราขยายธุรกิจตลอดทีละเล็กทีละน้อยไปทีละเล็กทีละน้อย รู้สึกว่ามีความสุข ไม่รู้จักเบื่อ แต่ว่าตอนทำงานที่บริษัท เราได้แต่เงินเดือนนะครับ แล้วก็ต้องทำงานตามคำสั่งเจ้านาย ขัดคำสั่งเจ้านายก็ไม่ได้ ทำผิดก็โดนด่าโดนติ ทีนี้มันก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าเราทำธุรกิจตัวเองคงจะมีความสุขกว่า มันถึงจุดที่อิ่มตัวนะครับ ก็เลยลองทำธุรกิจตัวเองดู แม้ว่าจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ แต่ก็มีความสุขนะครับ ได้เล็กได้น้อยก็ถือว่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำตามคำสั่งตัวเอง ครับ สวัสดีครับ